คนไทยรักสายส่ง ตอนข้อควรระวังเกี่ยวกับสายส่งไฟฟ้าแรงสูง สายส่งไฟฟ้าแรงสูงคืออะไร สายส่งไฟฟ้าแรงสูงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่แห่งพลังงาน ที่ส่งจ่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าทุกทิศทั่วไทย ถือเป็นสมบัติที่สำคัญของประเทศชาติ หากสายส่งไฟฟ้าแรงสูงขัดข้อง ก็จะทำให้การส่งจ่ายไฟฟ้าขาดตอนไป ส่งผลให้เกิดไฟดับทำให้ประเทศชาติและประชาชนเกิดความเสียหาย ทางด้านธุรกิจ ความมั่นคงและความปลอดภัย จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลระวังรักษาสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ไม่ให้มีสิ่งใดขัดขวางการทำงาน เพื่อความปลอดภัยของชีวิต ทรัพย์สิน และระบบไฟฟ้าที่มั่นคง ทุกทิศทั่วไทย หากพบเหตุหรือมีข้อสงสัย โทร 1416 กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย